ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะครับ นะ ให้ราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับ นะ ก่อนอื่นนะครับ นะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ หรือทางช่องรุ่งเรืองชาแนลนะครับ นะ และรบกวนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ คลิปเราทำเป็นสองช่วงนะครับช่วงแนะนำให้ความรู้นะกับช่วงที่ประกาศรับซื้อนะครับก่อนอื่นมาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี อี พี สามร้อยห้า สามร้อยหก สามร้อยเจ็ด สามร้อยแปด สามร้อยเก้า สามร้อยสิบ สามร้อยสิบเอ็ด สามร้อยสิบสอง สามร้อยสิบสาม สามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบห้า และสามร้อยสิบหกนะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะฮะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับ เข้าไปเปิดทวนดูนะครับตามรายการที่บอกไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับเพื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ นะ จะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ นะฮะ และอย่าลืมนะครับนะรบกวนนะครับ กรุณานะครับ ดูคลิปกันให้จบนะครับ คลิปเราทำเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแนะนำให้ความรู้กับ เอฟ ซี มือใหม่นะครับ กับช่วงที่ประกาศรับซื้อนะครับ เราจะให้ความรู้กันไปด้วยนะฮะ สอดแทรกนะครับ นะ ความรู้สาระนะครับสาระความรู้นะครับให้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่ไปด้วยในตัวนะครับ นะ ก่อนเก็บสะสมเหรียญนะครับ จะได้มีพื้นฐานนะ นะ พื้นฐานความรู้ก่อนเก็บสะสมกันนะครับ นะ นะครับอย่างที่บอกไว้นะครับเราประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทนะครับรัชกาลที่สิบวันนี้นะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูช่วงแนะนำให้ความรู้ กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่กันนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเหรียญแปลกหรือเหรียญตลกนะครับนะ ครับเหรียญนี้คือเหรียญเอเปกนะครับ เป็นเหรียญเอเปกนะครับ เหรียญปกติธรรมดาแล้วของเหรียญเอเปกนั้นนะครับ นะ ทำด้วยเนื้อนิกเกิลนะครับเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ ส่วนเหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อพิเศษนะครับ นะ เป็นเนื้อพิเศษ นะทำด้วยเนื้อทองเหลืองนะครับ นะ ส่วนเนื้อนิกเกิลนั้นนะครับ นะเป็นเหรียญสิบบาทเนื้อนิกเกิลนั้นนะครับ นะยังไม่เป็นที่นิยมเล่นหาเท่าที่ควรราคายังไม่มีนะครับ นะ ส่วนเหรียญเนื้อทองเหลืองนี้นะครับ นะ ท่านใดพบเจอหรือมีนะครับ ราคา เล่นหากันนะครับ ค่อนข้าง สูงอยู่นะครับสูงอยู่นะครับ หลักพันนะฮะหลักพันนะครับ นะหลักพันขึ้นไปนะครับ นะ นะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยงามและความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับ นะ นะครับหวังว่า คงจะเข้าใจนะครับพอจะได้ความรู้กันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ นะเป็นเนื้อพิเศษเช่นกันนะครับปกติธรรมดาแล้วเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เป็นเนื้ออลูมิเนียมปอนสีทองเหลืองนะครับ นะสำหรับเหรียญเหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองด้วยนะครับ ราคาเล่นหากันนะครับเฉพาะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองราคาเล่นหากันค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับ นะเพราะเป็น เหรียญตัวติดหายากนะครับ ติดอันดับนะครับ นะติดอันดับนะครับ ติดอันดับหนึ่งเลยนะครับ นะ แต่เหรียญนี้นะครับ เป็นปีสี่สี่ด้วยแล้วกลับยังเป็นเนื้อทองแดงด้วยนะครับ นะ อย่างที่ พอจะรู้กันนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับทำปีห้าหนึ่งนะครับทำปีห้าหนึ่ง นะครับแต่ด้านหน้าเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ แต่เหรียญเหรียญนี้เป็นเนื้อพิเศษเป็นเนื้อทองแดงนะครับ หวังว่าพอจะได้ความรู้กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันเลยนะครับเราไปกันแบบไวๆนะครับ นะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ นะ ไม่มาอารัมภบทมากมายนะครับ ครับเหรียญเหรียญนี้คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับรัชกาลที่สิบนะครับ นะเหรียญเหรียญนี้เราประกาศรับซื้อนะครับให้ราคาตั้งแต่ห้าร้อยนะครับ ถึง สองพัน บาท สังเกตดูนะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับ ด้านหัวนะครับกับด้านก้อย หันขึ้นทิศทางเดียวกัน นะครับ เหรียญเหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นะฮะหกสิบสามนะ นะครับ เราประกาศรับซื้อนะครับ ทุกปีพศเลยนะครับของรัชกาลที่สิบ นะ หรือท่านจะมีรัชกาลที่เก้า นะเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่มีลักษณะด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้นะครับ เรายินดีรับซื้อนะครับเรายินดีรับซื้อทุกปีพศนะครับไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่เก้านะครับหรือรัชกาลที่สิบนะครับ นะเราให้ราคานะครับตั้งแต่ห้าร้อยบาทนะครับ ถึง สองพัน บาทนะครับ ถึง สองพัน บาท ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับว่าผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ นะ ความสมบูรณ์ของเหรียญมีรอยขีดข่วนหรือไม่นะครับถ้ามีนะครับติดต่อมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ ของเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเรานะครับให้ไว้ที่ช่วงต้นคลิปและในคลิปนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนักสะสมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่าน นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ